ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่านะครับ ผมให้ชมเหรียญที่มีความงดงามคมชัดและเข้มขลังมากๆเหรียญนี้ครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในรายการเหรียญของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของเรานะครับ นั่นคือเหรียญรุ่นเจ้าสัวเรียกทรัพย์องค์หลวงพ่อเจริญฐานยุตโตนะครับ วัดโนนสว่างอุดรธานีนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญทรงเหรียญเจ้าสัวนะครับ ซึ่งงดงามมากๆด้านหน้าประทับพระพุทธรูปปางมารวิชัยนามว่าหลวงพ่อบุษราคำนั่งบนฐานดอกบัวนะครับ และมีโค้ดอยู่หนึ่งจุดที่ด้านซ้ายของเหรียญด้านขวาองค์หลวงพ่อนะครับ แล้วก็มีรอยจานนะครับ อยู่ที่ด้านหน้าเหรียญอย่างชัดเจนมากๆนะครับ พลิกไปด้านหลังเหรียญนะครับ มียันต์ปรากฏอยู่หลายแถวเลยนะครับ ทั่วทั้งเหรียญเลยนะครับ และก็จารึกข้อความด้านล่างรุ่นเจ้าสัวเรียกทรัพย์หลวงพ่อเจริญฐานยุตโตนะครับ วัดโนนสว่างจังหวัดอุดรธานี 2556 ครับ เหรียญนี้ได้รับความนิยมมากๆนะครับ อย่างกว้างขวาง แล้วก็เป็นเหรียญที่นะครับ มีผู้ศรัทธาอย่างล้นหลามนะครับ เข้าไปเช่าบูชาไว้นะครับสำหรับเหรียญปีพ.ศ. นี้ครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในเหรียญหายากของเหรียญองค์หลวงพ่อเจริญฐานยุตโตนะครับ